อยากลองทานแกงขี้เหล็กเจกันไหมคะ เดี๋ยววันนี้มิ้งพามาทำค่ะ ทำง่ายๆเริ่มจากนำปลาเจที่เราอบหรือทอดแล้วสักสองชิ้นตำกับพริกแกงเจค่ะ ในการที่เราใส่ปลาเจ ก็เพื่อที่จะทำให้น้ำแกงขี้เหล็กของเราข้นขึ้นแล้วก็อร่อยมากขึ้นค่ะ ตำให้พอแหลกๆ จากนั้นเราจะเอาหัวกะทิไปตั้งไฟให้แตกมันค่ะ โดยมีลักษณะแบบนี้แล้วเราก็จะใส่ ตัวพริกแกงที่เราตำกับปลาเจลงลงไปผัดค่ะ ซึ่งการที่จะเพิ่มความหอมมิงก็จะใส่ตัวข่ากับตะไคร้ทุบลงไปสักหน่อย แกงขี้เหล็กของเราก็จะหอมขึ้น อันนี้เราก็ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ เวลาที่เราจะผัดเครื่องแกง กับกะทิ เราจะต้องตั้งกะทิให้แตกมันก่อน เพราะว่าน้ำมันที่กะทิอะค่ะจะทำให้ สีของพริกแกงสวยขึ้น ตัวตะไคร้กับข่าก็จะเพิ่มความหอมให้กับแกงขี้เหล็กของเราได้เยอะมากเลยค่ะ ส่วนขี้เหล็กมิงไม่ได้ทำเองนะคะ มิงซื้อมาจากตลาด ซึ่งแม่ค้าเขาก็จะนำขี้เหล็กที่เก็บมาแล้วค่ะ เอาไปต้ม เอาความขมหรือความเปรี้ยวของขี้เหล็กออกไป สองสาม น้ำ แล้วเขาก็จะปั้นเป็นก้อนๆ ขายที่ตลาดประมาณสัก ห้าถึงสิบ บาทต่อก้อน มิงก็จะซื้อไว้ ถ้าวันไหนยังไม่ได้กินก็คือ ซื้อมาแล้วก็แช่ฟิตไว้ก่อน เวลาจะกินค่อยออกออกมาละลาย แล้วก็ต้มใส่ไปในหม้อ แต่บางเจ้าเขาก็จะต้มแค่น้ำเดียว ซึ่งมันก็ยังขมอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องชิมตัวใบขี้เหล็กที่เขาต้มมาก่อนว่าขมมากน้อยแค่ไหน พอดีหรือยัง ถ้าพอดีแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่หางกะทิไปแบบเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็ใส่โปรตีนเกษตรต่างๆ วันนี้มิงใช้เห็ดนางฟ้าที่เอาไปอบแล้ว มันก็จะทำให้เห็ดของเรานั้นหอมมากขึ้น แล้วก็จะมีโปรตีนเกษตรแบบอบเหมือนกัน เอาไปเพื่อที่จะเพิ่มเนื้อแล้วก็เพิ่มความอร่อยให้กับแกงขี้เหล็กของเราค่ะ เราก็ตั้งไฟกลางๆเคี่ยวไว้อีกหน่อยหนึ่ง เพื่อให้ เนื้อสัมผัสทั้งเห็ดทั้งแกงขี้เหล็กนั้นเข้ากันได้ดีมากขึ้น จากนั้นเราก็จะปรุงรสค่ะด้วยน้ำตาลซีอิ๊วเกลือผงปรุงรสเจเห็ดหอมต่างๆ ก็ใส่ลงไป แล้วก็ชิมรส ตามความชอบของเราเลย ขี้เหล็กก็จะมีทั้งแบบขมๆแล้วก็ออกเปรี้ยวๆ เพราะว่าบางเจ้าเขาจะเอาสองรสชาติทั้งขมทั้งเปรี้ยวมาต้มรวมกัน หรือบางที่ก็จะใส่แค่ขมอย่างเดียว ใครชอบแบบไหนก็ลองถามแม่ค้าดูนะคะ แล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลปี๊บนิดนึง เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วแกงขี้เหล็กเขาจะมีรสชาติออกหวานๆหน่อยนึงก็เพราะว่าจะใส่น้ำตาลเพิ่มลงไป แล้วก็ใส่เห็ดฟางไปด้วยค่ะเมื่อกี้ พอเคี่ยวอะไรให้เข้าได้ที่เสร็จแล้วก่อนเอาลง มิงก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เห็นไหมคะ แกงขี้เหล็กของเรานั้นทำไม่ยาก ถ้าไปเจอขี้เหล็กต้มที่ไหนก็ลองซื้อเก็บไว้ในตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะ วันไหนจะทานก็เอาออกมาแกงแบบนี้ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วลองกลับไปทำดูนะคะ